วันนี้จริงมันก็คิดอยู่สองอย่างเพราะว่าเมื่อวัน เมื่อวันอะไรล่ะวัน เพิ่งเทศมาเร็วๆเนี่ย แล้ววันนี้มาเทศอีกพอดีพระอาจารย์ไพศาลไม่อยู่ท่านบอกว่าเออช่วย แลกกันเทศก่อน <laughs> ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะจะเป็นปุจฉาวิสัชนาดีไหม หรือว่าให้เราพูดอยู่คนเดียวเหมือนเดิมเงี้ย เอาอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าโยมจะถามนะจะคุยกันก็ให้ยกมือเดี๋ยวจะส่งไมค์ไปให้ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยขอคุยนิดหนึ่งก่อน ฝนมาพอดี เราอยากจะรู้เหมือนกันว่าโยมเนี่ยปฏิบัติยังไง นะ ว่าโยมปฏิบัติยังไงเดี๋ยวให้โยมนั่งปฏิบัติให้ให้อาตมาดูหน่อยหนึ่งว่าปฏิบัติแบบไหน นะสักสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเขาพอบอกว่าเลิกก็เลิก เอาเริ่ม เอาพอแล้วแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ฝนตกแรงจนพูดไม่ได้ยินหรือเปล่า ตรงเนี้ย แล้วทำไมต้องเริ่มเดี๋ยวนี้อ่ะทำไมต้องเริ่มตอนบอก ตอนไม่บอกทำอะไรอยู่ ลืมใช่ไหม <laughs> ลืมลืมคือไม่ได้ปฏิบัติ พอบอกเริ่มปฏิบัติ ก็เพิ่งปฏิบัติตอนที่เขาบอก แล้วก่อนนี้อ่ะ ทำอะไรอยู่ <laughs> ลืมแต่บางคนอาจจะไม่ลืมนะแต่ว่าหลายคนอาจจะลืม เพราะจริงๆการปฏิบัติมันต่อเนื่องใช่ไหมล่ะเออต้องต่อเนื่อง ต้องไม่ขาดตอน แสดงว่าเมื่อกี้อาจจะมีบางคนขาดตอนแล้วก็เพิ่งมาเริ่มแล้วตอนนี้หยุดอีกแล้วลืมไปอ่ะ ทีนี้มันอย่างนี้ตรงนี้จะชี้ให้เห็นว่า มันผิดพลาดตรงไหนเนาะ จริงๆเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาบอกว่าให้รู้ตัวเรา นะ ให้รู้ที่ตัวให้รู้ที่ตัวเราเนี่ยในตัวเรามันมีกายกับใจ แล้วก็บอกว่าให้รู้มาที่ตัวเรา แต่เมื่อกี้เนี่ยพอจะปฏิบัติเนี่ยมันเอาตัวเราเพื่อจะไปปฏิบัติ นึกออกไหมไม่รู้ไม่รู้การปรุงแต่งไม่รู้การจัดท่าไม่รู้การเคลื่อนไหวที่กำลังขยับขยับขยับเพื่อจะเอาตัวเราไปปฏิบัติ มันผิดกันนะ เอาตัวเราไปปฏิบัติหรือ เอามามารู้ตัวเรา รู้ตัวเราคือรู้เข้ามาข้างใน แต่ว่าถ้าเอาตัวเราไปปฏิบัติเนี่ยเอาตัวเราไปเพื่อที่จะไปเตรียมการจะทำอะไรบางอย่าง เมื่อกี้พอจับได้ไหมพอว่าเอ้าเตรียมตัวปฏิบัติโยมก็ เอาตัวตนเนี่ยเอาตัวเราเนี่ย เอาขันธ์ห้าเนี่ยมามาปรุงแต่งให้เป็นตัวเราขึ้นมาเพื่อที่จะเราจะปฏิบัติ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ย สติไม่เกิด ทั้งทั้งที่เราฝึกกับการเคลื่อนไหวให้รู้สึกใช่ไหม สติไม่เกิดยังไง ขณะที่เราขยับตรงเนี้ย เราไม่รู้ เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวต้องจัดท่าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปฏิบัติ แต่ถ้าคนมีสติต่อเนื่องแค่ขยับนิดนึงเตรียมตัวรู้แล้ว ตัวเองจะนั่งท่าไหนยังไงนั่งตัวตรงนั่ง เอออะไรเนี่ยจะนั่งปิดตาก็จะรู้ทุกขั้นตอนว่าเออตอนนี้กำลังเตรียมกำลังปรุงแต่งเท้ามือแขนขยับไปตรงไหนยังไงยังไงก็จะรู้จะเห็น มีความต่างไหมอธิบายอย่างนี้ว่าเมื่อกี้มันต่างเหมือนกับว่า เป็นไปตามอย่างที่อาตมาพูดหรือว่าไม่เป็นไปตามอย่างที่อาตมาพูดมันก็จะรู้ พอรู้ตรงเนี้ยอย่างน้อยก็ทำให้เกิด เกิดความรู้ใหม่ขึ้นมาว่าโอ้การปฏิบัติเนี่ยเมื่อกี้ก็พลาดแล้วหลงไปแล้วเพราะนั้นปฏิบัติให้ถูกต้องจริงๆคือรู้ตัวเรา รู้ว่าอะไร รู้ว่ากำลังจัดท่าอยู่ เออรู้ว่ากำลังจัดท่าขาขวาทับขาซ้ายนี่รู้สึกตัวอยู่มือขวาทับมือซ้ายรู้สึกตัวอยู่ รู้อย่างนี้เลย โยมบอกโอ้แค่อย่างนู้นก็จะตายอยู่แล้วมาให้รู้ขนาดนี้อีก ตายแน่ๆก็เท่าที่รู้แหละไม่ต้องไปเคี่ยวเข็นอะไรแต่นี่พูดให้ฟังเฉยๆเนาะ เราจะแข่งกับเสียงฝนเนี่ย <laughs> เออ ยังได้ยินอยู่ไหม โยมตั้งใจจะได้ยินไหมเมื่อสักครู่ไม่มีเนาะได้ยินเอง ไอ้ความเป็นเองนี่แหละเนี่ยตรงเนี้ยไร้ตัวตนไม่มีตัวตน เพราะไม่มีตัวเราไปเพื่อตั้งใจจะฟัง แล้วเสียงมันดังของมัน เราก็ไม่ได้ทำให้มันดัง ชัดเจนไหมความไม่มีตัวตนคือไม่มีตัวเราเป็นผู้จ้อง ไม่มีตัวเราเป็นผู้ตั้งใจ แต่มันรู้เอง แล้วเวลามันไม่ได้ยินนะ มันก็ไม่ได้ยินเองโยมไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ให้ได้ยิน เพราะอะไรก็มันเป็นอย่างเงี้ย เออ เอาเรียนรู้ธรรมชาติไปก่อนนะเดี๋ยวเราหยุดพักชั่วคราวแล้วก็โยมก็ ฝึกรู้ตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปรู้ <laughs> เอาลองดู ลองดูที่ว่าอยู่เฉยๆเนี่ยมันรู้อะไรได้บ้าง อยู่เฉยๆไม่ต้องคิดเพื่อจะให้เข้าใจอะไร ไม่ต้องเพื่อจะอะไรสักอย่างเดียวอยู่เฉยๆลองดูเนาะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าบางทีมันต้องมีศิลปะในการแบบ เขาเรียกว่าทดลอง เมื่อก่อนเนี่ยเราอะมัวแต่ทำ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  ตอนนี้ลองทดลองว่าเอ้ยไม่ทำอะไรดูสิ มันจะเป็นยังไง เออแล้วก็รู้เอาเองว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะลองดู ทุกอย่างเป็นเอง ทุกอย่างมีเองเป็นเอง เปลี่ยนแปลงเอง ลองตรวจสอบสภาพภายนอก ไม่มีโยมไปทำอะไรเรื่องเรื่องเสียงเรื่องฝนตกเรื่องอะไรไม่ได้ทำ แต่ธรรมชาติมันกำลังแสดงธรรม มันแสดงความเป็นเองความมีอยู่ ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เนี่ย เห็นไหมไม่มีใครไปเกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่อยู่นอกตัวมันเป็นเองล้วนๆเลย ไม่มีผู้กระทำ เนี่ยก็เรียกว่าไม่มีตัวคนไม่มีสัตว์ไม่มีคนไม่มีอะไรเป็นผู้กระทำ ธรรมชาติล้วนๆเห็นไหมเบาๆหนักๆเสียงดังปักแป๊กปักแป๊กไม่มีใครไปนั่งตีไปนั่งเคาะไม่มี นี่คือธรรมชาติที่อยู่นอกตัว ธรรมชาติที่อยู่ในตัวเนี่ยในกายในใจเนี่ย โยมไม่ได้ตั้งใจทำอะไรสักอย่างแต่มันมันขยุกขยิกของมันเอง มันหายใจออกเองมันคิดมันนึกของมันเอง มันสบายของมันเอง มันโล่งเบาสบายของมันเองไม่มีทำอะไรสักอย่างเดียว ความเจ็บเกิดขึ้นก็ไม่ได้ทำ มันหายเจ็บก็ไม่ได้ทำ มันปวดข้างนี้ทีก็ไม่ได้ทำมันหายข้างนี้แล้วไปปวดข้างโน้นก็ไม่ได้ทำ ตากระพริบโยมก็ไม่ได้เจตนากระพริบ โอ้ย ไม่ต้องทำอะไร ที่เราปฏิบัติธรรมที่มันยุ่งยากมากอ่ะเพราะมัวแต่ทำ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 ไม่ยอมเห็นความจริงแบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็เห็นความจริงอ่ะ มัวแต่เอาตัวเราไปทำ <laughs> ใช่ไหม เอาตัวเราเนี่ยไปทำพอทำเสร็จ มันก็มั่วดิมันก็ยากมันก็ลำบากแล้วมันก็เหนื่อย ถ้าปฏิบัติแบบไม่ทำอะไรแต่ให้ตื่นรู้อยู่ ไม่ใช่หลับ ถ้าหลับก็ไม่ตื่นรู้แล้วก็จะไม่รู้อะไร ถูกไหม แต่ถ้าไม่หลับอยู่เฉยๆ การตื่นรู้แบบธรรมชาติเนี่ยมีอยู่แล้วแบบไม่ต้องทำให้ตื่นรู้ ง่ายไหมล่ะธรรมะ ทดสอบใหม่เริ่มใหม่ก็ได้เมื่อกี้อาจจะบางคนอาจจะทำผิดอยู่ตอนนี้เริ่มใหม่คือ อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ให้ขันธ์ห้าให้สิ่งปรุงแต่งมันทำของมันเองแล้วคอยสังเกตก็ได้อะเพราะว่าการไม่หลับเนี่ยก็คืออาจจะเป็นมีตัวสังเกตอยู่นิดนึง แต่ถ้าโยมไม่สังเกตเลยสมมุตินะเอาลองทำดูก็ได้ลองไม่สังเกตดูแต่ไม่หลับ ก็จะรับรู้ความจริงที่กำลังปรากฏได้ รู้ได้เอง สิ่งที่ถูกรู้ก็มาปรากฏให้รู้เอง ตรงเนี้ย มันจะไม่ยุ่งยาก เพราะเราปฏิบัติธรรมไม่ได้เอาอะไร ไม่ได้เอาอะไรมาเป็นของตนมีแต่ละความเป็นตัวตนออกไปว่าเออทุกอย่างเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลยอ่ะ อืม ล้วนๆเลย เอานะให้สังเกตอีกนิดนึง เอาใหม่ใช้คำพูดใหม่ไม่ต้องทำอะไร แต่พอบอกไม่ต้องทำอะไรมันผิดตั้งแต่ยกแรกแล้ว มีเจตนาที่จะไม่ทำอะไร เห็นเจตนาไหม หรืออาจจะท่องในใจบอกไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรเออมันก็ท่องในใจเอาไว้มันมันตอกอ่ะแต่จริงอะตอนนั้นกำลังทำอยู่ ทำแบบตัวเราไปทำ ใช่ไหมตัวเราไปทำคือตัวเราเนี่ย ไปสร้างตัวเราขึ้นมาก่อนว่า จะไม่ตัวเราเนี่ยจะไม่เจตนาจะทำอะไร แล้วก็ต่อมา ก็ตัวเราก็ไปนั่งคิดไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆดีกว่าไม่ทำอะไรตอนนี้เอาตัวเราไปคิดแต่ไม่ได้เห็นตัวเราที่กำลังคิด เห็นไหมมันกลับด้านไหม เอาตัวเราไปคิดว่าไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร อันนี้เขาเรียกว่าเอาตัวเราไปคิด แต่ถ้าเห็นตัวเราก็เห็นว่าอ่ะนี่มันกำลังคิดอยู่ เห็นไหมมันจะมีกับหัวกับหางกันอยู่เพราะนั้นปฏิบัติธรรมเนี่ย มันมักไม่ค่อยเห็นตัวเราแต่มักจะเอาตัวเราไปรู้เอาตัวเราไปเห็น เอาตัวเราไปเพ่งเอาตัวเราไปจ้องเอาตัวเราไปดู แต่ไม่ได้เห็นว่าตัวเราเนี่ยกำลังเพ่งไม่ได้เห็นตัวเราว่ากำลังดู แต่ธรรมะแบบนี้มันเป็นธรรมะละเอียด ต้องฟังใจจดใจจ่อเผลอไม่ได้ถ้าเผลอปั๊บมันจะขาดตอนแล้วตามไม่ทันว่าเราพูดอะไร ต้องตั้งใจฟังโห ฟังแบบนี้บรรลุธรรมได้นะบอกให้เพราะว่าฟังด้วยใจจดจ่อใจมีสมาธิพอใจมีสมาธิมันก็เกิดปัญญาจากการฟังรู้แจ้งเห็นจริง ก็อาจจะบรรลุธรรมก็ได้ ว่าโอ้ที่แท้ตัวเราไม่มีว่ะมีแต่ความเป็นเองโอ้ ที่ผ่านมาโง่หมดเลยคือทำผิด ให้มันยุ่งยากที่จริงไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ไม่ได้อะไร มีแต่ความโง่หายไป ดีไหมความโง่หายไป <laughs> นี่เราใช้ภาษาของอาจารย์พุทธทาสนะอย่าว่าเราพูดแบบหยาบๆเนาะ จริงๆอ่ะ จิตมันโง่ จิตมันไม่มีปัญญา แต่เราไปยึดว่าเราโง่ไปยึดจิตว่าเป็นเราก็กลายเป็นเราโง่แต่จริงอ่ะจิตมันโง่เอง ถ้าจิตมีปัญญามันก็จะรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงว่าที่แท้เนี่ยเป็นธรรมชาติล้วนๆเลย แต่เผลอเมื่อไหร่โง่เมื่อไหร่นั่นแหละเข้าไปยึด เออว่าเราเป็นจิตจิตเป็นเราเออ เวลาจิตรู้อะไรก็ไปยึดว่าเราเป็นผู้รู้ อ่าเห็นไหมเวลาไม่รู้อะไรก็ไปยึดว่าเราเป็นผู้ไม่รู้ ไปยึดจิตไปยึดอาการของจิตหมดเลย อ่าไปยึดกายกายเจ็บก็ไปยึดว่าเราเป็นผู้เจ็บ อ่าเราผู้ป่วยยึดหมดเลยแต่ถ้าไม่ยึดอะไรใช่ไหมมีแต่ร่างกายมันเป็นตามที่มันเป็นจิตใจมันเป็นอะไรมันก็เป็นอย่างที่มันเป็น ใช่ไหมเพราะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งมันก็กลับไปกลับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างเงี้ย แล้วโยมดูสิถ้าโยมจะไปทำไม่ให้มันกลับไปกลับมาไม่ให้มันเปลี่ยนเนี่ย ไม่ได้ไม่สำเร็จ ในเมื่อมันมีเหตุปัจจัยมันจะต้องสับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้ แต่เวลาเราปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติผิดคือ ไปสะกดมันไปนิ่งไปทำให้มันหยุด เหนื่อยตายเลยเขาเรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคคือทำให้ลำบากทำให้ยุ่งยาก แต่ถ้ารู้ รู้อย่างเมื่อกี้ในที่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรแต่ให้รู้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไรแต่ให้รู้อยู่ อย่างเงี้ยเรียกว่ารู้แบบซื่อๆรู้แบบซื่อๆรู้แบบ ไม่ได้มีตัวเราเป็นผู้รู้ เพราะรู้เนี่ยถ้าไม่หลับมันมีอยู่แล้วและมันก็รู้แบบซื่อๆคือมันรู้เอง แล้วก็อะไรเกิดขึ้นมันก็เกิดเอง เพราะนั้น ไอ้สิ่งที่เกิดเองให้รู้มันก็เป็นเองไอ้รู้มันก็รู้เอง ตกลงมันซื่อกันทั้งคู่เลย รู้ซื่อๆถ้ารู้ซื่อๆแบบนี้ไม่ยุ่งยาก มันง่ายๆรู้ซื่อๆใช่ไหมนี่คือที่พูดตรงเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ทั้งจากที่เราได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ท่านสอนแล้วเราก็มาปฏิบัติ ปฏิบัติลองดูสิเขาบอกว่ารู้ซื่อๆ ก็ลองมาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็อยู่คำว่าอยู่เฉยๆก็คืออยู่อย่างปกติไม่ใช่ว่าไปบังคับให้มันอยู่เฉยๆกูอยู่อย่างปกติก็คือว่า ปกติแบบไหนอะปกติเช่นเวลามันคันก็เกาหัว เวลามันปวดก็ขยับนะเวลามันเมื่อยตาก็กระพริบตาไอเนี้ยคือเป็นปกติของมัน ให้มันปกติแบบเนี้ยแล้วก็ รู้อย่างที่มันปรากฏขึ้น แค่เนี้ยมันก็จะง่ายจะเบาแล้วก็ไม่ต้องใช้ความคิดไม่ต้องใช้ความเข้าใจอะไรมากเพราะ ความจริงมันเปิดเผยอยู่แล้วมันเห็นอยู่แล้วมันรู้แบบไม่ต้องคิดมันมันเห็นแบบไม่ต้องคิด จึงไม่ยุ่งยาก ทุกวันนี้ที่เราปวดหัวมากปฏิบัติธรรมปวดหัวบ้างหรืออะไรเนี่ยก็เพราะมันคิด คิดเพื่ออะไรคิดเพื่อให้รู้ คิดเพื่อให้เข้าใจ แต่จริงไงตอนที่มันรู้แบบไม่คิดนั่นน่ะอันนั้นแหละเป็นปัญญา เป็นสิ่งที่เลิศกว่าคิด การรู้จากความคิดเนี่ย อันนี้มันรู้แบบปรุงแต่ง แต่ถ้ารู้แบบซื่อๆเป็นรู้แบบไม่ปรุงแต่ง เห็นไหมรู้ซื่อๆไม่ปรุงแต่งเพราะว่ามันรู้ของมันเองไม่ได้ปรุงแต่งให้รู้แต่มันรู้เลยมันจึงเป็นการรู้ไม่ปรุงรู้แบบ ไม่ปรุงแต่ง อ่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมชาติที่ต้อง ปรุงแต่งคือมันต้องเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอันนี้ก็ไม่มีใครไปแทรกแซงให้มันเป็นอะไรอีก ก็เลยพบแต่ความเป็นจริงโดยไม่ต้องอาศัยหัวสมองคิด มันจะง่าย แต่มันจะยากตรงที่มาพูดคุยอย่างนี้โยมยากมาก ยากรู้อะไรแล้วมาสื่อภาษาเนี่ยให้คนอื่นเข้าใจเนี่ยมันยาก ยากจริงเพราะว่าบางทีพูดแบบนี้ก็แล้วโยมก็ไม่เข้าใจก็ต้องเปลี่ยนพูดอีกวิธีหนึ่งให้โยมเข้าใจเอายังไม่เข้าใจก็ต้องเปลี่ยนอีก พูดไปพูดมากลายเป็นเยอะเรื่องที่พูดเนี่ยเยอะเกินไป แต่ถ้าจริงอะถ้าเข้าใจเลยอะมันไม่ต้องพูด ถูกป่ะไม่ต้องพูดแล้วก็รู้เป็นปัจจตัง อ่ารู้เป็นปัจจตัง อาตมาอาตมาว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านคงลำบากเหมือนกันนะในการที่จะสมมุติคำขึ้นมาว่าเอ๊ะจะเรียกอะไรดีจะใช้สมมุติอะไรดี ยากตอนแรกอ่ะที่เคยได้ยินไหมที่ท่านตรัสรู้ใหม่ๆอ่ะท่านรู้สึกว่าคง มันยากมากไม่รู้จะสอนใครได้คงไม่สอนมั้งอะไรล่ะพระอินทร์หรือเทวดาโลมุมาอาราธนาว่าเออต้องต้องสอนน่ะเลยท่านก็สอน อันนี้ได้ยินนะเขาว่าตำราเขาว่าหรือผู้รู้เขาก็พูดให้ฟังแต่ความจริงเราก็ไม่รู้ เพราะนั้นการสื่อสารในการพูดธรรมะให้เข้าใจเนี่ยมันยาก เออ ยากมากแล้วบางทีเนาะเอาเราพูดไปแล้ว คนนี้เข้าใจแต่อีกคนหนึ่งไม่เข้าใจอ่ะ เพราะคนเราปัญญาไม่เท่ากัน เพราะนั้นผู้สอนผู้ที่บอกก็พยายามจะหาคำมา หลายๆคำมาใช้ มาพูดจนกระทั่งเข้าใจเข้าใจ เราดูในสมัยพุทธกาลที่ผู้ที่บรรลุธรรม มีทั้งพระพุทธเจ้าที่พูดแบบ เอาเริ่มตั้งแต่พูดเยอะๆก็มี พูดน้อยๆแล้วมีผู้เข้าใจบรรลุธรรมก็มี แล้วไม่พูดอะไรเลยมีผู้บรรลุธรรมก็มี เห็นไหม แล้วก็ที่พูดน้อยๆก็มีอย่างน้อยที่เราจำได้ก็คือพระพายยะ ท่านพูดก็เมื่อเห็นก็สักแต่เห็นใช่ไหมเมื่อฟังก็สักแต่ฟัง เมื่อรู้ก็สักแต่รู้เมื่อรู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง ในการใดแลเนี่ยที่รู้แบบเนี้ยตัวเธอจะไม่มี ในโลกนี้โลกหน้าระหว่างโลกทั้งสอง นี่คือที่สุดแห่งทุกข์ ในเนี้ยจับคำได้อยู่คำหนึ่งเมื่อตัวเธอไม่มีนี่แหละคือที่สุดแห่งทุกข์ ตัวเธอไม่มีก็ถ้าพูดแบบภาษาเราก็คือว่าตัวกูไม่มีไม่มีตัวกู แค่นี้แหละคือที่สุดแห่งทุกข์ เพราะนั้นเนี่ยพวกเราปฏิบัติธรรมให้รัดให้ย่อให้สั้นเนี่ย ถ้ารู้จักตัวกูเมื่อไหร่เนี่ยตรงนั้นน่ะสลายมันเสียฆ่ามันเสีย ฆ่าตัวกูฆ่าให้มันตัวกูมันตาย แต่วิธีฆ่าฆ่ายังไง ก็คือฆ่าด้วยปัญญา เห็นว่าความจริงอะตัวกูไม่มีหรอกแต่ที่มันปรุงหรือมันรู้สึกว่าเป็นตัวกูเนี่ยนี่คือสังขารมันปรุงแต่งขึ้นมา ปรุงแต่งขึ้นมาว่าเป็นตัวกูไงมันหลอก แต่แท้จริงอะคือสังขารสังขารทั่วไปเนี่ยคือสังขารคือจากเดิมมันไม่ปรุงและต่อมามันปรุงปรุงแล้วมันก็หายไป มันก็เป็นสังขารเพราะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยสังขารจะมาหลอกไม่ได้แล้วเพราะมีปัญญารู้เท่าทันสังขารที่มันปรุงขึ้นมาว่าเป็นตัวเรา เช่น มันปรุงขึ้นมาบอกเนี่ยตอนนี้ฟังเข้าใจแล้วแล้วก็มันปรุงขึ้นมาว่า มันเป็นความรู้สึกใช่ไหมเป็นความรู้สึกว่าเข้าใจแต่ทีนี้ด้วยความหลงอ่ะหลงนิดหน่อยว่า มันเป็นตัวกูเข้าใจแต่พอรู้ทันปั๊บก็รู้ทันความหลงว่าเอ้ามันหลงไปเป็นตัวกูอีกแล้วแท้จริงอ่ะไม่มีตัวกูเป็นผู้เข้าใจมีแต่ความเข้าใจ มีแต่ความเข้าใจแต่ไม่ใช่ตัวกูเป็นผู้เข้าใจแค่นี้ตัวกูก็หายแล้ว เอาพอต่อมาบอกโอ้ยเข้าใจอีกแล้วเข้าใจมากเลยเอาหลงไปเป็นตัวกูเข้าใจมากอีกแล้วรู้เท่าทันอีก ก็ฆ่าตัวกูเสียก็สุดท้ายก็เหลือแต่ความเข้าใจ ใช่ไหมความเจ็บความปวดก็เหมือนกัน คนที่ไม่เคยได้ยินไม่เคยฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าพอเจ็บหน่อยปวดหน่อยโอ้ยกูกูเจ็บกูปวด แต่เมื่อได้ยินได้ฟังว่าความเจ็บก็เป็นอาการนะเป็นอาการเป็นทุกขเวทนา มันไม่ใช่กูหรอกไม่ใช่กูเจ็บ อ่ามันก็ปรุงขึ้นมามันก็มีเหตุปัจจัยทำให้เจ็บมันก็เจ็บเจ็บแล้วมันก็ชั่วคราวแล้วก็หายไป แต่ความเป็นตัวกูอ่ะไม่มีมีแต่ความเจ็บแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเป็นแต่สังขาร ถ้าหลงไปเมื่อไหร่ว่าเป็นกูเจ็บอีกแล้วรู้ทันอ้าวมันหลงก็พ้นหลงไปก็เป็นรู้แล้วก็หลุดพ้นไป ศึกษาธรรมะเนี่ยจริงๆมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าเวลาพูดมันยาก <laughs> แล้วก็ที่มันยากอย่างพระไตรปิฎกทำไมมันเยอะอ่ะ ก็เพราะว่า คนฟังเนาะปัญญาไม่เท่ากันท่านก็เลยสอนกันหลายเรื่องสอนเยอะมากเลย สอนตั้งแต่ชั้นศีลธรรมให้ทานเออให้ทานรักษาศีล ภาวนา สอนหมด ชั้นล่างๆก็เป็นพื้นฐานขึ้นมาใช่ไหมเพื่อเป็นฐานเออเป็นฐานเพื่อให้ มันเขาเรียกว่าเป็นฐานนะแล้วก็ทำให้ต่อยอดขึ้นไปได้ในชั้นสูงคือภาวนาภาวนาจนขั้นที่ว่ารู้แจ้งตามความเป็นจริงว่าไม่มีตัวไม่มีตนอะไรเลย มัน ไอ้ชั้นพื้นฐานเนี่ยมันก็ต้องมีถ้าไม่มีพื้นฐานแล้วมันก็ขึ้น สู่ปัญญาไม่ได้ แต่ทีนี้พื้นฐานของพวกเราเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็เยอะกันแล้วเนาะบางคนเนี่ย รักษาศีลทำดีทำไม่ทำชั่วเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วแหละ ไอ้ตรงนั้นก็ทำไปเหมือนปกติแต่ต้องต่อยอดด้วยปัญญาด้วยการภาวนาคือ ให้จิตเนี่ยมันหายโง่คือให้เห็นตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างอ่ะ มันเป็นอนัตตาทั้งหมดไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ท่านี้ถ้าเราฟังธรรมไม่ตลอดมันก็หลงเหมือนกันนะว่าเอ้ย ทำไมองค์นี้ไม่เห็นพูดถึงเรื่องศีลเลยเรื่องให้ทานเลย เอาอีกคนหนึ่งฟังแต่เรื่องให้ทานรักษาศีลพอมาฟังเรื่องปัญญาก็บอกเอ้าทำไมไม่พูดเรื่องศีลเรื่อง เรื่องให้ทานก็มั่วกันหมดแต่จริงๆอ่ะก็ต้องมีครบใช่ไหมอืม อย่างไตรสิกขาอย่างเงี้ยตั้งแต่ศีลศีลสิกขา จิตตสิกขาแล้วก็ปัญญาสิกขาก็มีสาม มันต้องไปด้วยกัน นี่บางทีห่วงเหมือนกันนะห่วงว่าเอ้ยเราพูดไปเนี่ยพูดแต่เรื่องเรื่องปัญญาเรื่องปัญญาเนี่ย ถ้าคนไม่มีพื้นฐานที่ดีเนี่ยมันมันจะเป็นปัญญาเฉโกดิ พอบอกว่าไม่มีตัวเราไม่มีตัวตนแล้วมันจะทีนี้แหละ ก็เรียกว่า มั่วเลยอยู่ในโลกก็ตีกันใหญ่เลยลักของกันใหญ่เลยทำร้ายกันใหญ่เลยบอกว่าไม่มีตัวกูไม่มีตัวกูอย่างนี้ไม่ได้ เออ อย่างนั้นเขาเรียกว่าเข้าใจผิด เออทั้งนั้นให้เข้าใจถูกก็ต้องเริ่มตั้งแต่ฐานนั่นแหละคนไหนยังทำชั่วอยู่ก็เลิกเสีย คนไหนทำดีก็ทำต่อไปอ่าแล้วก็ภาวนาจนให้เข้าใจถึงให้จิตเนี่ยมันมีปัญญาเป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบ อ่าเป็นจิตที่ไม่ยึดถือไม่มีกิเลสตัณหาแล้วจึงเป็นจิตที่หลุดพ้นไปอ่า เอาให้ครบ เนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่แหละว่าอย่างนี่พูดถึงนะก็เคยคิดเหมือนกันนะว่าตอนนี้เข้าพรรษาเนี่ย สองเดือนกว่าแล้วเหลือไม่ถึงเดือน ยังเชื่ออยู่นะว่า อันนี้คิดนะอาจจะไม่ถูกก็ได้แต่เท่าที่สังเกตอ่ะ ยังมีอยู่ที่ยังไม่สนใจในเรื่องของการภาวนา มีอยู่ แล้วก็มีแต่เพลิดเพลินเพลิดเพลินสนุกสนานเฮฮา อย่างเงี้ย เรานึกถึงนะว่าเฮ้ยทำไมมาอย่างนั้นได้เนาะคนเรา มาอยู่วัดมาอยู่โน่นแต่ทำไมไม่พัฒนาตนเลยอ่ะ ใช่ไหมยังเอาแต่เรื่องกิเลสเข้าตัวอยู่แล้วอย่างนี้มันจะพ้นทุกข์ได้ยังไงอ่ะ แล้วเวลามีทุกข์ก็รับไม่ได้ก็ไปโทษคนนั้นคนนี้อีกว่าทำให้เป็นทุกข์แต่แท้เองอ่ะแท้จริงอ่ะตัวเองอ่ะไม่ได้ปฏิบัติต่างหาก เออแล้วมาโทษคนอื่นแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวอีกโอ้ย ไม่รู้จะว่ายังไง เพราะงั้นก็ฟังไว้แล้วกันเนาะพูดรวมๆเลย คนไหนที่ยังไม่เริ่มก็เริ่มเสียเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยเริ่มเลย ถ้าเริ่มแล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นให้ดียิ่งขึ้นเออ โอเคนั่นแหละ สะดุ้งนะเนี่ยเวลาพูดอย่างนี้ถ้าโดนใครสะดุ้งเพราะรู้อยู่แก่ใจ แต่คนที่ทำดีอยู่แล้วอะไรดีอยู่แล้วโอ้เบิกบานเพราะ พูดไปก็ไม่โดนตัวเพราะเราทำถูกต้อง แต่ถ้าคนไหนยังทำไม่ถูกต้องเนี่ยพอพูดอย่างนี้สะดุ้งโหยงเลยอ่ะ เฮ้ยโดนกูแล้วเพราะกูไม่ได้ปฏิบัติกูยังสนุกสนานเฮฮาอยู่เลย ยังร้องเพลงมั่วอยู่เลยอย่างเงี้ย สะดุ้ง เห็นไหมมันให้โทษตรงนี้แหละ แล้วพอสะดุ้งอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีการลงโทษขึ้นมาจะโศกเศร้าเสียใจว่าโอ้เราโดนแล้ว มันโดนดิเพราะว่าทำไม่ถูกต้องอ่ะใช่ไหม โดนเช่นโดนขับให้ออกจากวัดอย่างเงี้ยสมมติอ่ะ มานั่งโศกเศร้าเสียใจอยู่เห็นไหมก็เพราะทำไม่ดีเองอ่ะทำไม่ถูกเอง ไอเนี้ยแถมเล็กๆน้อยๆเอาว่าเป็นว่าธรรมะเนี่ยนะมันมีตั้งแต่ เบื้องต้น ทำให้ถูกต้องตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องท่ามกลางถึงที่สุดให้มันถูกต้องแล้วมันจะถูกต้องหมด ถ้าเบื้องต้นไม่ถูกท่ามกลางไม่ถูก ปลายปลายเนี่ยยังไงก็ผิดแน่นอน อืม นะ รวมความแล้วที่พูดมาทั้งหมดก็ พูดกันทั้งผสมผสานนะวันนี้เนาะแบบวันนี้เพราะว่า เออเป็นกันเอง เป็นกันเองคือมันกล้าหาญมากก็เลยพูดออกจากใจมากยิ่งขึ้นนี่ถ้าพูดแบบไม่เกรงใจนะจริงๆอ่ะมันจะหนักกว่านี้ แต่ว่าเอาเหอะเดี๋ยวจะรับกันไม่ได้เพราะกิเลสไม่ยอมอยู่แล้ว <laughs> กิเลสไม่ยอมหรอกพอโดนปั๊บนี่มันจะสู้ แต่ถ้าคนไม่มีกิเลสคนที่ทำถูกต้องเนี่ยนั่งยิ้มสบาย สบายมากเลย จริงไหม จริง เล่าเป็นประสบการณ์นี้ก็ได้ตอนอาตมาเป็นโยมอ่ะ เราก็พยายามรักษาศีลให้ให้ครบเนาะศีลห้า แต่เรามีว่าบางข้อมันไม่บริสุทธิ์อ่ะ พอเราฟังพระเทศเรื่องศีลสะดุ้งเลยอ่ะโอ้ยโดนโดน แต่ทีนี้ก็พัฒนาไปก็เลยฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆเพื่อเหมือนกับว่า ให้ได้รับการตอกย้ำอ่ะจนมีกำลัง จนมีกำลังมากพอมีกำลังมากเสร็จมันก็ผ่านไอ้ความบกพร่องของเราได้ เหมือนกับว่าได้แรงจูงใจ พอได้แรงจูงใจเสร็จมันก็ผ่านเช่นอย่างเช่นฆ่าสัตว์เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยยังเลิกไม่ได้ยัง ยังเหมือนกับว่าเช่นทำกับข้าวอย่างเงี้ยยังซื้อของเป็นมาทำ แต่พอตอนหลังเนี่ยประสบการณ์มันสอนว่าเออเวลาเราเจ็บเนาะถูกคนอื่นมาทำให้เราเจ็บหรือเราโดนอุบัติเหตุเจ็บเนี่ยเรารู้เลยว่าความเจ็บเนี่ย เป็นความทุกข์เป็นความทรมาน ก็เลยมีจิตเมตตาไปสงสารสัตว์ ก็เลยหลังจากนั้นมาคือไม่กล้าทำเลยของของเป็นนะไม่กล้าทำเว้นแต่ว่าเออไม่ได้จงใจเอออะไรต่างๆก็อันนั้นก็อีกเรื่องนึง เพราะนั้นศีลเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆคือเห็นจากตัวเองก่อน เห็นความเดือดร้อนของตัวเองเกิดจากการทำไม่ถูกต้องก็เลยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็พัฒนาเรื่อยๆจนตามสติปัญญาที่มันพัฒนาได้ ก็คือของใครแค่ไหนแค่นั้นก็คือแต่ว่าผลที่ได้ก็คือ ผู้ทำผู้รักษาศีลก็ ก็มีธรรมคุ้มครองตามตามที่ ทำได้ เนาะ วันนี้ก็ น่าจะเพียงพอ ตกลงมีไหมไม่ได้ถามหรือจะถาม ไม่ต้องถามแล้วเนาะรู้หมดแล้ว เออแล้วความรู้หมดแล้วก็ปฏิบัติเอาเองให้รู้แจ้งเห็นจริงจนกระทั่งว่าเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นธรรมชาติไม่มีตัวเราไม่มีตัวเขาไม่มีตัวตนเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นสักแต่ว่าธาตุนะ ทุกอย่างเลยตั้งแต่เสนาสนะตั้งแต่บิณฑบาตคืออาหารตั้งแต่ เอ่อเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเป็นสักแต่ว่าธาตุนะไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่ตัวตน เป็นสุญโญเป็นความว่างเปล่า ว่างเปล่า ไม่เป็นอะไรเลย ว่างเปล่าๆเพราะงั้นก็ให้เห็นเลยให้ปฏิบัติเนี่ยก็ให้เห็นอะไรเกิดขึ้นก็หัดสังเกตว่าเออความเย็นความร้อนความปวดความเมื่อยก็เออเป็นอาการโอ้ ธาตุมันก็อยู่เป็นอย่างนั้นเองอย่างเงี้ยก็เข้าใจเรื่องธาตุได้ นะก็ สมควรกับเวลา เอวังเพียงเท่านี้